สวัสดีค่ะ ช่อง YouTube บ้านนะบอนสีนะคะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านที่เข้ามารับชมใน EP ที่ 40 นี้นะคะ แม่ค้าถ่ายทำคลิปไว้วันจันทร์ที่ 6 กุมภาพันธ์นะคะ เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งในวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์นั่นเองค่ะ ทางสวนของเรานะคะจะจัดส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้ว บรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะ สำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์เพื่อสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ 083-054-1875 ค่ะ ซึ่งใน EP ที่ 40 นี้นะคะ แม่ค้าจัดหน้าไม้สวยๆ ราคาเบาๆ มาแบ่งปันลูกค้าอีกเช่นเดิมค่ะ อัตราค่าจัดส่งนะคะสำหรับลูกค้าพร้อมโอน ค่าจัดส่งเหมาๆ 50 บาททุกบ้านค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าจัดส่งเหมาๆ 70 บาททุกบ้านค่ะ จะสั่ง 1 ต้น 2 ต้น 3 ต้นหรือ 10 ต้นนะคะ ก็จะเป็นค่าจัดส่งเหมาๆตามที่แม่ค้าได้แจ้งไว้นะคะ ก็ชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้มีอะไรกันบ้างตามแม่ค้ามาดูกันเลยจ้า
ค่ะเรามาเริ่มกันที่ไม้ชุดแรกนะคะ มีชื่อว่าอ้อมกอดแห่งขุนเขานะคะ แม่ค้ามีมาแบ่งทั้งหมด 5 ต้นนะ แม่ค้าให้ราคาที่กระถางละ 50 แล้วกันนะคะ บอกเลยนะว่ามีแค่ 5 ต้นไม่มีสำรองนะคะสำหรับอ้อมกอดแห่งขุนเขาเนาะใครทักก่อนก็จะได้ต้นโตไปก่อนนะคะ แต่ว่า ต้นเล็กนะคะรากเดินถึงก้นกระถางแล้วนะรับไปยังไงก็เลี้ยงรอดแน่นอนนะคะ ลูกค้านะไม่ต้องกังวลค่ะ มาต่อกันที่ต้นนี้เลยนะคะสำหรับมิตรไมตรีนะ วันนี้แม่ค้าคัดมาแบ่ง4กระถางนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ลูกค้าหนาแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ50 บาทค่ะ อาจจะออกลักษณะชมพูอมแดงนะคะ กระดูกขาวนะ ตัวนี้นะคะสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ลูกค้านะเป็นไม้ที่สวยอีกหนึ่งต้นนะจ๊ะค่ะสำหรับใครที่ชอบนะ ย้ำกันอีกรอบนึงแล้วกันนะ มิตรไมตรีกระถางละ50 บาทค่ะ ค่ะเรามาต่อกันที่ต้นนี้นะคะ มีชื่อว่ารัตนาธิเบศนะคะ ต้นนี้นะคะเป็นน้องเป็นไม้ทรงใบกลมนะคะ จะเป็นไม้ที่กัดสีได้สวยเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะมากันที่ราคากันบ้างนะคะ พร้อมกับยกฟอร์มให้ชมนะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ50 บาทนะคะ รับไป2กระถางจัดฟอร์มกอสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านะ ใครที่ชอบนะคะสามารถโทรหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ 083-054-1875 มาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าจังหวัดพัทลุงนะคะ จะเป็นไม้ทรงใบกลมนะ ลักษณะการกัดสีนะคะเขาจะกัดสีออกโทนชมพูนะคะ ลูกค้านะให้ดูใบนี้นะคะก็เริ่มกัดสีแล้วนะคะ ลูกค้านะใครที่ชอบนะคะใครที่ชอบไม้ทรงกลมนะคะ ลูกค้านะตัวนี้คือใบใหญ่เลยนะคะจะออกลักษณะใบใหญ่ยับๆเลยนะคะอาจจะยกฟอร์มให้ดูนะฟอร์มก็ประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะแม่ค้าแบ่งให้ราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับจังหวัดพัทลุงนะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ50 บาทค่ะรายการต่อมานะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่านางฟ้าจำแรงค่ะแม่ค้ามาแบ่งปันกันที่กระถางละ50 บาทนะคะจะยกฟอร์มให้ชมนะคะลูกค้านะไซส์ฟอร์มประมาณนี้เลยนะคะแม่ค้าแบ่งให้ราคาเบาๆนะ50 บาทนะคะน่าเลี้ยงแล้วก็น่าสะสมเช่นกันค่ะสำหรับมือใหม่นะลองเอาต้นนี้ไปเลี้ยงดูค่ะไปฝึกฝีมือดูนะคะถ้าเราเข้าใจนิสัยของบอนนะคะ บอกเลยว่าบอนสีเป็นไม้ที่เลี้ยงง่ายนะคะตายยากมากันที่รายการนี้นะคะน้องเป็นลูกไม้นะคะลูกค้านะแต่แม่ค้าแนะนำนะคะสำหรับใครที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะแล้วก็มือใหม่นะคะอยากทดลองเลี้ยงบอนสีนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะตัวนี้นะพื้นใบสีแดงนะคะเม็ดสีชมพูนะเป็นไม้ใบไทยนะคะทนทานต่อสภาพอากาศด้านนอกมากเลยนะคะถ้าใครอยากชมฟอร์มกอนะแม่ค้าแนะนำนะคะรับไป3ต้นเลยนะ150
นะ
บาทเดี๋ยวแม่ค้าจะลองจับกระถาง ทั้ง3ต้นให้ดูนะคะว่าถ้าจัดฟอร์มกอแล้วจะออกมาลักษณะแบบไหนนะเขาก็จะออกเป็นประมาณนี้นะคะลูกค้านะลูกค้าก็จะได้ชมฟอร์มกอได้เร็วขึ้นนะคะสำหรับใครที่ใจร้อนเนาะชอบฟอร์มกอแต่ว่าไม่อยากรอนานนะคะแม่ค้าแนะนำเลยนะ สำหรับลูกไม้ต้นนี้นะคะแม่ค้ามีจำนวนสำรองนะคะลูกค้านะไม่ต้องกลัวหมดเลยนะคะสามารถทักแล้วก็สอบถามกันมาได้นะคะลูกค้านะ รายการต่อมานะคะมีชื่อว่าเจ้าจักรพรรดิแดงนะคะเขาก็จะกัดสีโทนแดงนะคะจะมีเม็ดพลาสีขาวนะคะตัวนี้คือสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะใบใหญ่แล้วก็สวยมากๆเลยนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิแดงนะแม่ค้ามีมาแบ่งทั้งหมดนะคะ6กระถางนะคะแม่ค้าให้ราคาที่กระถางละ50 บาทนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะลูกค้านะเดี๋ยวแม่ค้าจะตัดภาพไปให้ดูตัวอย่างตอนโตนะคะสำหรับเจ้าจักรพรรดิแดงนะคะ ค่ะและนี่คือตัวอย่างตอนโตของเจ้าจักรพรรดิแดงนะคะถ้าอันนี้แม่ค้าเลี้ยงนอกตู้นะคะก็จะมีคราบน้ำนิดนึงนะคะ ถ้าตัวนี้นะคะไม้เริ่มสร้างหัวนะคะเขาจะเริ่มกัดฟอร์มสีได้สวยมากๆเลยนะคะลูกค้านะใครที่ชอบไม้ลักษณะแบบนี้นะคะทรงใบยาวนะตัวนี้จะลักษณะออกบอนเก่าบอนโบราณนะคะ เจ้าย้ำกันอีกรอบนึงเนาะเจ้าจักรพรรดิแดงตอนโตนะคะสำหรับหน้าไม้ตรงหน้านี้นะคะรายการต่อมานะคะมีชื่อว่าตะวันชิงภพนะคะจะให้ดูใกล้ๆเนาะ ตะวันชิงภพนะคะแม่ค้าแบ่งปันที่กระถางละ50 บาทนะคะก็ฟอร์มก็จะไล่เลี่ยกันไปนะคะลูกค้านะจะมีเล็กใหญ่ ผสมกันมานะคะ ซึ่งแม่ค้าก็จะดูนะว่าต้นไหนนะคะรากเดินถึงก้นกระถางแบบนี้แล้วนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนมือนะคะ ลูกค้าสามารถรับไปเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ แต่ว่าในการเลี้ยงนอกตู้นะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าอย่าเพิ่งออกไปรับแดด 100% นะคะ ให้บอนสีได้รับแสงแดดแค่เพียงช่วงเช้าก็พอนะคะ ลูกค้านะ เขาจะค่อยๆสร้างหัวนะคะ ถ้าไม้จะทนทานต่อสภาพอากาศด้านนอกเนาะแม่ค้าแนะนำนะ ต้องรออายุประมาณสัก 5 เดือนนะคะ 4 เดือนหรือ 5 เดือนนะคะ ถึงจะได้รับแดด 100% ได้นะคะ สำหรับเศรษฐีสุพรรณนะคะ วันนี้แม่ค้าคัดมาได้ 5 ต้นนะ แม่ค้าจะมาแบ่งให้ที่ราคาเบาๆเลยนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณนะคะสำหรับเศรษฐีสุพรรณนะคะ ก็เป็นไม้ที่ชอบแสงแดดนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้าไปเลี้ยงแดดอีกนิดหนึ่งนะคะ เขาจะค่อยๆกัดสีชมพูนะคะ ต้นนี้นะ มากันที่ราคานะคะ แม่ค้าให้ที่กระถางละ 50 บาทนะจ๊ะสำหรับเศรษฐีสุพรรณนะคะ ฟอร์มสวยเลยตัวนี้นะ แนะนำอีกเช่นกันค่ะสำหรับฟอร์มกอนะสำหรับใครที่ชอบฟอร์มกอนะคะ เศรษฐีสุพรรณนะคะ จัดฟอร์มกอประมาณ 2 ต้นนะคะ สวยแล้วนะคะ ลูกค้านะสำหรับเศรษฐีสุพรรณนะคะ ถ้าใครชอบฟอร์มกอนะ รับไปประมาณ 2 ต้นนะคะ ลูกค้าก็จะได้รับชมฟอร์มกอได้สวยทันใจค่ะค่ะมาต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าดาวเคียงดินนะคะ จะให้ดูฟอร์มแล้วก็ให้ดูลายใบใกล้ๆนะ ใครที่ชอบไม้ตัวนี้นะคะ ทรงใบยาวนะ จะออกลักษณะสีน้ำตาลอมดำนะคะ ตัวนี้นะ สำหรับดาวเคียงดินนะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ 50 บาทนะคะ จะอีกเช่นกันค่ะ แม่ค้าเชียร์มากเลยนะ ราคาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ลูกค้านะเหมาะสำหรับกับการจัดฟอร์มกอมากเลยนะคะ ลูกค้ารับไป 2 ต้นนะคะ 100 บาทนะคะ ไปจัดฟอร์มกอนะคะ ประมาณ 2 ต้นนะ ลูกค้าก็จะได้รับชมฟอร์มกอที่สวยเร็วทันใจนะคะ ลูกค้านะ ใครที่ชอบนะคะ ไม้ต้นนี้นะ ชื่อว่าดาวเคียงดินนะคะ กระถางละ 50 บาทนะคะ จัดฟอร์มกอ 2 กระถาง 100 บาทจ้าค่ะสำหรับต้นนี้นะคะจะเป็นศิลาหุ้มทองผ่าแผลงนะ ซึ่งเขาจะออกผ่าแผลงหน้าแบบนี้นะคะ ใครที่ชอบนะ หน้าไม้แบบนี้นะคะ เขาจะออกพื้นสีชมพูนะคะ ลูกค้านะ แม่ค้าแบ่งให้ที่ราคาเบาๆนะสำหรับศิลาหุ้มทองผ่าแผลงเนาะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ 50 บาทจ้าแม่ค้าคัดมาได้วันนี้ 5 กระถางนะคะ ลูกค้านะหมดแล้วหมดเลยนะคะ ไม่มีจำนวนสำรองค่ะมาต่อที่ต้นนี้นะคะสำหรับพันดาวนะแม่ค้าคัดมาให้ชม 6 ต้นนะ มากันที่ราคานะคะสำหรับพันดาวนะแม่ค้าพยายามคัดหน้าไม้ซึ่งเขาเริ่มกัดเม็ดแดงแล้วนะคะ ลูกค้านะเห็นไหมคะว่าเขากัดสีได้สวยแล้วนะคะ ทุกใบเลยนะค่ะรุ่นนี้นะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ 70 บาทนะคะสำหรับพันดาวเนาะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ น้องโตแล้วนะคะ พร้อมเปลี่ยนกระถางได้เลยนะ ใครที่ชอบฟอร์มกอย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ2กระถางกำลังสวยนะคะ3กระถางรับไปเลยค่ะ แบบจุกๆแน่นๆนะคะสำหรับฟอร์มกอนะพันดาวนะคะ น้องสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ สามารถกัดสีได้สวยเลยนะพันดาวนะคะ ใครที่ชอบนะจ๊ะสามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ3ต้น5ต้นหรือ10ต้น20ต้นนะคะแม่ค้ามีจำนวนสำรองให้นะคะสำหรับพันดาวนะ มาแบ่งกันที่70บาทจ้า มาต่อกันที่รายการนี้นะคะมีชื่อว่าสีเทพารักษ์ค่ะลูกค้าสำหรับสีเทพารักษ์นะคะรุ่นนี้บอกเลยว่าฟอร์มสวยนะคะต้นโตแล้วนะคะลูกค้านะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ80บาทนะคะลูกค้านะใครที่ชอบไม้ ลักษณะแบบนี้นะคะเขาจะมีเม็ดที่เด่นแล้วก็สวยมากๆเลยนะคะเม็ดบอกได้ว่าเป็นเม็ดเรือนแสงเลยนะคะสำหรับต้นนี้นะเห็นไหมคะว่าเม็ดเขาสวยมากนะคะใครที่ชอบเลี้ยงนอกตู้นะจ๊ะฟอร์มกออีกเช่นกันค่ะฟอร์มกอนะจับไป2ต้นนะคะจัดฟอร์มกอได้สวยนะคะลูกค้านะ แม่ค้าจะย้ำอีกรอบหนึ่งนะสำหรับสีเทพารักษ์นะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ80บาทนะคะวันนี้แม่ค้ามีมาทั้งหมด5กระถางค่ะหนึ่งเดียวในวันนี้นะคะแม่ค้ามีมา1ต้นนะคะสำหรับเมืองเชียงใหม่เนาะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ100บาทนะสำหรับเมืองเชียงใหม่ต้นนี้แอบป้ายด้วยนะคะแม่ค้ามีแค่กระถางเดียวจ้า รายการต่อมานะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรสวรรค์นะคะสำหรับพรสวรรค์นะคะในคลิปนี้นะแม่ค้าขัดมาได้แค่3ต้นนะคะอาจจะเป็นรุ่นหลังๆของไม้ชุดนี้แล้วนะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ80บาทแล้วกันนะคะสำหรับพรสวรรค์นะแม่ค้ามีมาแบ่ง3กระถางนะคะต้นนี้บอกเลยว่าโทนสีเขานะคะจะออกลักษณะแดงนะคะใบมันเลยนะคะลูกค้านะต้นนี้ก็น่าสะสมอีกเช่นกันนะคะลูกค้านะแม่ค้าแนะนำเลยจ้ารายการต่อมานะคะต้นนี้นะมีชื่อว่าเจ้าหญิงค่ะสำหรับเจ้าหญิงนะคะในวันนี้นะแม่ค้ามีมาแบ่ง3กระถางนะแม่ค้าให้ที่กระถางละ80 บาทแล้วกันเนาะแบ่งกันไปเลี้ยงนะคะมีแค่3กระถางนะคะลูกค้านะใครที่ชอบไม้โทนแดงนะคะตัวนี้ก็น่าสะสมเช่นกันค่ะมากันต่อที่ต้นนี้นะคะมีชื่อว่านารีบูรพานะคะ จะเป็นโทนหน้าชมพูนะคะลูกค้านะวันนี้แม่ค้าคัดมา6กระถางนะคะเราแบ่งให้ที่กระถางละ60 บาทแล้วกันนะคะแบ่งกันไปเลี้ยงเนาะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะรากเดินแบบแน่นๆเลยค่ะลูกค้านะลูกค้ารับไปนะคะสามารถเปลี่ยนไซส์กระถางขึ้น6นิ้วหรือ8นิ้วได้เลยนะคะ ใครที่ชอบลักษณะโทนชมพูนะจ๊ะวันนี้แม่ค้าคัดมาให้แล้วนะคะ ค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะ เป็นศิลานักปราชญ์ไม่ด่างนะ ก็จะมีเขาก็จะมีความสวยอยู่นะคะ ถึงไม่ด่างนะ ลูกค้านะจะยกให้ดูนะ เห็นไหมคะว่า ถึงไม่ด่างแต่เขาก็มีพื้นใบแล้วก็เม็ดสีที่เด่นนะคะ ลูกค้านะ วันนี้นะคะสำหรับศิลานักปราชญ์ไม่ด่างนะ แม่ค้ามาแบ่งกันที่กระถางละ100 บาทนะคะสำหรับต้นนี้นะ เห็นไหมคะ บางต้นก็จะมีแอบด่างบ้างเล็กน้อยนะคะ ลูกค้านะ ต้นโตแล้วนะคะ ลูกค้านะ ลูกค้ารับไปก็สามารถเปลี่ยนไซส์กระถางเป็น 6 นิ้วหรือขึ้น 8 นิ้วได้เลยนะคะ ลูกค้านะ ระหว่างในการจับเปลี่ยนไซส์นะคะ ลูกค้านะ หลังจากที่ลูกค้าเปลี่ยนดินเรียบร้อยนะคะ ให้ลูกค้าแช่ กระถางต้นไม้ไว้ในกระมังน้ำก่อนเนาะระดับน้ำก็ประมาณปากกระถางนั้นๆนะคะ ลูกค้านะ ให้เขากินน้ำจนอิ่มก่อนนะคะ ให้อยู่ตัวให้ดินอยู่ตัวก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยยกออกมานะคะ โดยมีจานรองน้ำนะคะ บอนสีเป็นไม้ที่ชอบน้ำนะคะ ลูกค้านะ อย่าให้ขาดน้ำนะคะ ถ้าขาดน้ำนะคะ ลูกค้าบอกแม่ค้าบอกเลยนะ น้องจะทิ้งใบแน่นอนค่ะ โตแล้วนะคะสำหรับอาทิตย์อุทัยนะคะ ใครที่ชอบไม้ต้นนี้นะ รุ่นนี้มีมาเยอะเลยนะคะ อาจจะมากันที่ราคากันบ้างนะคะ ลูกค้านะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะ แม่ค้าแบ่งให้ที่ต้นละ100 บาทนะคะสำหรับอาทิตย์อุทัยนะ แม่ค้าคัดมาให้ชม 9 กระถางก่อนนะคะ แต่ว่าแม่ค้ามีจำนวนสำรองนะคะ ลูกค้านะไม่ต้องกลัวหมดเลยนะคะ ชุดนี้ทำมาเพื่อลูกค้าโดยเฉพาะนะคะสำหรับใครที่เป็น FC นะคะ อาทิตย์อุทัยนะ สั่งจองมากันได้เลยค่ะ หรือจะรับไป2ต้นนะคะ ไปจับฟอร์มกอนะ ลูกค้านะ เดี๋ยวแม่ค้าจะทำให้ดูนะ ลูกค้ารับไปนะคะ ไซส์นี้นะ ลูกค้าไปจับไม้ ต้นให้ติดกันเลยนะคะ ลูกค้าก็จะได้ชมฟอร์มกอนะคะ ประมาณนี้นะคะ ลูกค้านะ พอนึกภาพออกเนาะ สำหรับอาทิตย์อุทัยนะคะ สั่งจองมากันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะ ต่อกันที่รายการนี้นะคะ มีชื่อว่าโจโฉนะคะ อยู่ในตับสามก๊กนะ ลักษณะเขาจะออกทรงใบยาวกึ่งใบหอกนะคะสำหรับโจโฉนะ แม่ค้าแบ่งให้ที่ต้นละ150 บาทนะคะ ใครที่ชอบ สะสมบอนเก่านะ วันนี้แม่ค้ามีมาแบ่งแค่4กระถางนะคะสำหรับโจโฉจ้า มากันที่ต้นนี้นะคะ น้องเป็นบอนยุคเก่านะคะ ซึ่งมีชื่อว่าเท้ามหาพลนะคะ ตอนแรกๆเขาจะป้ายเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ แต่ลูกค้าอย่าตกใจนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเขาเมื่อไม้เริ่มเป็นหัวนะคะ ความป้ายเขาจะเริ่มชัดเจนขึ้นนะคะ ลูกค้านะ ขอให้แค่ว่าเขามีด่างติดนะคะ ลูกค้านะทำไมแม่ค้าถึงแนะนำได้นะคะ ต้นนี้นะแม่ค้าเลี้ยงมาประมาณ 4-5 ปีแล้วนะคะ ซึ่งจะรู้นิสัยการกัดสีของเขานะคะ ก็ มากันที่ราคากันบ้างเนาะสำหรับเท้ามหาพลนะคะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ120 บาทนะคะวันนี้คัดมาได้แค่4ต้นนะคะเป็นไซส์โตพร้อมย้ายบ้านแล้วนะคะใครที่ชอบไม้เก่าต้นนี้นะย้ำกันอีกรอบหนึ่งเนาะเท้ามหาพลนะคะมี4กระถางนะ120 บาทค่ะสำหรับอสงไขยนะคะวันนี้แม่ค้ามีมาแค่กระถางเดียวนะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ250 บาทนะคะไซส์ฟอร์มประมาณนี้นะคะลูกค้านะลูกค้ารับไปก็เปลี่ยนกระถางได้เลยนะคะสามารถขึ้นกระถาง6ได้เลยค่ะ สำหรับเทพสายรุ้งนะคะวันนี้แม่ค้าก็มีมาแค่1กระถางนะคะจะให้ดูรายใบเนาะ ความด่างสวยมากเลยนะคะสำหรับเทพสายรุ้งต้นนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ200 บาทนะคะสำหรับเทพสายรุ้งต้นนี้นะ สำหรับเศรษฐีพันล้านนะคะวันนี้บอกเลยว่าด่างเหลืองสวยมากๆเลยนะคะวันนี้แม่ค้ามีมาแค่2กระถางนะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ150 บาทค่ะ มาต่อกันที่รายการนี้นะคะน้องมีชื่อว่ายอดมงกุฎนะคะเขาด่างแล้วนะแม่ค้าคัดลายใบด่างๆมาให้ลูกค้านะคะตัวนี้นะคะถ้าเลี้ยงแดดยังไงเขาก็กัดด่างสวยนะคะซึ่งเขามีเชื้อด่างนะจะให้ดูนะ ปลีใหม่นะคะซึ่งติดด่างนะคะตัวนี้ด่างเหลืองนะตัวนี้นะค่ะมากันที่ราคานะคะสำหรับยอดมงกุฎนะคะแม่ค้ามีมาแบ่ง5กระถางนะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ150 บาทค่ะมาต่อกันที่ต้นนี้นะคะสำหรับไม้ชุดนี้นะมีชื่อว่านพเก้านะคะลายใบสวยมากๆเลยนะคะความป้ายเด่นชัดมากๆเลยเนาะค่ะวันนี้นะคะสำหรับนพเก้าชุดนี้นะแม่ค้าแบ่งให้ที่กระถางละ150 บาทนะคะจะให้ดูลายใบนะตัวนี้ถือว่าป้ายสวยเลยนะคะชุดนี้นะค่ะต้นฟอร์มประมาณนี้นะแม่ค้าแบ่ง ที่ราคา150 บาทนะคะในวันนี้มีมาแค่4กระถางค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายเนาะ ลูกค้าชอบต้นไหนนะคะสนใจต้นไหนนะคะก็จดลงกระดาษนะคะแล้วก็สามารถทักหรือโทร และแอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อบอนสีได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะสำหรับรอบส่งใน EP ที่ 40 นี้นะคะแม่ค้าจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพุธที่ 8 กุมภาพันธ์นะคะเราจะส่งทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านค่ะก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปนะคะแม่ค้ามีดินผสมใบก้ามปูมาแนะนำลูกค้านะคะสำหรับท่านใดนะคะที่มองหาดินผสมใบก้ามปูเพื่อปลูกบอนสีนะคะซึ่งเป็นดินนะคะหมักธรรมชาตินะคะเราไม่ได้ปรุงแต่งใดๆนะคะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะที่อยากจะได้ดินไปปลูกบอนสีนะคะเรานำมาแบ่งปัน2ไซส์ด้วยกันนะคะ
ไซส์ที่ 1 นะคะ 2.5 กิโลกรัม 100 บาทรวมส่งค่ะ และไซส์ที่ 2 นะคะ 4.5 กิโลกรัม 180 บาทรวมส่งค่ะ ซึ่งเราจะจัดส่งแบบ EMS ให้ทุกบ้านนะคะ จะเป็นดินที่เรานำมาใช้ปลูกบอนสีในสวนเรานั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นดินที่ใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ทางสวนใช้มาโดยตลอดค่ะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะหาดินเพื่อปลูกบอนสีนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แม่ค้าขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ